สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือ ทีเส็บ ร่วมกับสมาคมการท่องเที่ยวเขาใหญ่และสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดนครราชสีมาจัดงานอีสาน Tourism and MICE Business Matching ครั้งที่ 1 ที่เดอะเปียโนรีสอร์ทเขาใหญ่เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเพื่อส่งเสริมธุรกิจ MICE for All หรือการจัดอีเวนต์การประชุมสัมมนาและการท่องเที่ยวที่ให้ความสำคัญกับเรื่องอารยสถาปัตย์ซึ่งนอกจากจะนำมาซึ่งภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่ประเทศชาติแล้วยังจะเป็นการขยายตลาดและสร้างโอกาสใหม่ๆในการสร้างรายได้ให้แก่ประเทศด้วยธุรกิจ MICE for All และธุรกิจ Health Wellness and Tourism for All การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลอีกด้วยครับ
ดีใจมาก ๆ เลยนะคะ ที่ท่านประธานมูลนิธิอารยสถาปัตย์นะคะ พี่อ๋อย Krisana Lalai นะคะ มาร่วมเสวนา เพราะว่าการจะเป็นเมือง wellness หรือ green ได้เนี่ยการสร้างอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลเนี่ยมีความสำคัญมาก ๆ เพราะว่าบางทีนะคะ ผู้ประกอบการเราอาจจะยังขาดความเข้าใจนะคะว่าอารยสถาปัตย์สำคัญอย่างไรนะคะ กับความยั่งยืนในการทำธุรกิจ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะคะ ที่จะส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวสำหรับมนุษย์ล้อของเรานะคะ เราพยายามดูเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ภายในจังหวัดศรีสะเกษเพื่อไม่ให้สถานที่ต่างๆ เราพิการ ก็อย่าลืมนะคะ มาท่องเที่ยวที่ศรีสะเกษนะคะศรีสะเกษเราก็จะเป็นอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลค่ะ
ทางเราเองก็เตรียมสำหรับรองรับผู้คนทั้งโลกนะคะ for all ได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะมาจากที่ไหนนะคะ อุดรก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่นะคะ ก็สามารถที่จะรองรับอารยสถาปัตย์สำหรับคนที่จะเข้ามาเที่ยวได้ทั้งหมดทั่วโลกได้เลยนะคะ
ในยุคนี้ก็เป็นยุคของทั้งผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็การดูแลสุขภาพ จากที่ฟังไอเดียจากพี่กฤษณะเป็นการปรับปรุงเพิ่มเติมของประเทศจะต้องมีจุดนี้เข้ามาเป็นหลักสำคัญด้วย เพราะฉะนั้นความพร้อม Universal เนี่ยมีความสำคัญค่ะ
โคราชเราเองประกาศเป็นโคราช Wellness City แล้วเรายังประกาศตัวเราเองเป็น Smart City ไม่ว่าจะเป็นเขาใหญ่หรือวังน้ำเขียวเอง ตรงนี้เองรองรับในเรื่องของอากาศ ในเรื่องของธรรมชาติต่างๆ ให้กับผู้สูงอายุที่จะสามารถที่จะเข้ามาพักผ่อน ตรงนี้เราเชิญชวนไปถึงผู้สูงอายุในต่างประเทศด้วยนะฮะที่ท่านสามารถที่จะเข้ามาพักผ่อนในโคราชได้ครับ